สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะลอง ทดสอบซื้อแอป เป็นครั้งแรกนะครับบางที่ก็เรียกสมัครสมาชิกอ่า สมัครสมาชิกรายเดือนรายปีก็แล้วแต่เราจะใช้นะครับพอดีปกติเนี่ยผมใช้ แอปใน Android เนี่ยผมก็ไม่เคยซื้อไม่เคยสมัครสมาชิกเลยนะครับผมใช้ฟรีตลอดอ่า อ่าเขาติดไลน์น้ำติดไลน์ไปแต่พอดีคราวนี้มีคนเขาอยากจะไปช่วยไลฟ์สดแล้ว ให้มันมี ใส่สปอนเซอร์เข้าไปของสนามที่เขาไลฟ์ได้อ่าเขาก็ยอมเสียค่า ให้รายเดือนให้นะครับเราก็มาลองดูก็คงจะซื้อแค่รายเดือนอย่างเดียวนะครับ อ่า ตัวนี้ที่ผมจะนะเดี๋ยวเวลาซื้อครับเขาเลือกไปเรื่อยๆเริ่มก่อนตรง record ก่อนนะครับปั๊บ ผมไม่เคยซื้อเหมือนกันนะครับ เราเลื่อนไปทางมุมขวา เลือกใส่ภาพผมต้องการใส่ภาพนะ อ่าแตะ ภาพ มันไม่ มันไม่สามารถให้ใส่ภาพไปนะครับมันมี อ่าให้สมัครสมาชิกนะครับประเภทรายเดือนนะ รายปีแต่ผมเนื่องจากเขามาให้ผมช่วยแค่ครั้งเดียวนะผมไปเสียเป็นรายปีก็ไม่ไหวนะครับแพงเหลือเกินรายเดือนผมไม่ว่าแพงเลยสักร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยถ้าคนมีทำธุรกิจอะโอเคนะแต่แบบอย่างบางคนเนี่ยอย่างผมไปไลฟ์สดส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็น เป็นธุรกิจอะไรนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยได้อะไรอ่าซื้ออย่างนี้ยังบางทียังไม่แบบ ไม่ค่อยคุ้มแล้วผักค่าน้ำมันค่าน้ำมันด้วยไม่คุ้มอะไรเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าคราวนี้เราก็ ใช้ฟรีมาตลอดนะคราวนี้เขาอยากให้ช่วยใส่เขายอมจ่ายแล้วก็ซื้อมานะครับเอาแค่รายเดือนนะผมก็แตะเข้าไป ผมก็ไม่เคยซื้อนะครับมาลองดู แพ็กเกจ all in one จะทำอะไรได้เนี้ยก็จะบอกนะครับว่าแพ็กเกจ all in one ทำอะไรได้ปึ๊บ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 ค่าบริการรายเดือน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลานะครับเราก็กดซื้อทันที อ่าดูที่เป็นยังไงนะครับผมก็ อ่าเนื่องจากผมมีใช้เป็น Shopee Pay นะครับ อ่า ผมก็อ่าจะชำระผ่าน Shopee Pay นะเพราะว่าผมผูก Shopee Pay ไว้มันทำได้หลายอย่างนะครับอ่าเราต้องไปผูกไว้ก่อนนะ อ่าเราก็กดสมัครรับข้อมูล แล้วเขาก็บังคับให้เราใส่รหัส Shopee Pay นะครับ อ่า เป็นสมัครอะไรรหัส Gmail ใส่ Shopee Pay เอออันนี้รหัสอะไรเนาะเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับ อ่านะครับเราก็ต้องใส่รหัส Gmail เรานะครับ แล้วอย่างนี้เขาก็จะถามว่ามีการ ตั้งค่าสำรองไหมอันนี้ผมไม่เป็นไรไปก่อนนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นสถานะคือสมัครสมาชิก เรียบร้อยนะครับอ่าเข้ามามาดูดิ สมัครสมาชิกแล้ว สมัครสมาชิกแล้วอ่าครับหลังจากเราสมัครสมาชิกไปแล้วนะครับเราก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์ได้หลายอย่างนะครับก็คืออย่างใส่รูปเข้าไปเนี่ย เราก็ใส่รูปเข้าไปได้นะครับอ่าอย่างที่ผมทำนะครับผมใส่รูปเข้าไปได้ ใส่รูปเข้าไป ได้มานะครับ แล้วก็มีอะไรมานะ อันนี้แล้วแต่แอปเรานะครับที่เราใช้นะ อ่า อันนี้คือแอปที่ผมใช้ก็คือ camerafi นะครับ ปกติก็ กล้องไม่มีอะไรนะ อันนี้มันใส่ได้อยู่แล้วครับ หลักก็ภาพ ข้อความเอฟเฟกต์ อ่า แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นไอ้ฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ หลายๆอย่างเนี่ย ปกติที่มันล็อกไว้ก็จะใช้ได้หมด อ่า อย่างสมัย สมัยก่อนผมชอบใช้ scoreboard ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ย ใช้ไม่ค่อยใช้เลยนะ อ่า ใช้ได้อันเดียวนะครับ มีให้ฟรีอันเดียว ตอนนี้มันก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ อ่า เราก็เลือกได้นะเราจะใส่อะไรเข้าไป อ่า อย่างเงี้ยนะครับ กินมันขึ้นอะไรอ่านไม่ทันเนาะ เนี่ยเราก็จะใส่ได้ครับ เราเราไลฟ์กีฬา ไลฟ์กีฬาอยู่ อ่ะแต่เนี้ยปั๊บ เราไลฟ์กีฬาอย่างเงี้ยครับ เราก็ใส่โลโก้การแข่งขันอะไรเข้าไปได้นะครับ อ่า แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับครับ โอเค สะดวกเลยนะ แต่แหมก็เสียดายตังค์นะครับ เพราะว่าปกติผมไปส่วนใหญ่ก็งาน thank you นะครับ อ่า ไม่ค่อยได้อะไรนะครับ ถ้าถ้าซื้อแอปก็ก็หลายอยู่นะ อ่า แต่ถ้าซื้อเป็นปีก็จะถูกกว่านะครับ นะก็ลองไปตัดสินใจกันเองนะครับ ว่าจะซื้อยังไง แต่นี่ก็เป็นการสอนวิธีซื้อมากกว่าเนาะ อย่าไปเรียกว่าสอนการใช้แอปเลย เดี๋ยวการใช้แอป ผมจะทำละเอียดอีกทีนึงนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ